เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา เล่นนะครับตัวละครที่ใครหลายคนชื่นชอบนะถึงแม้มันจะเก่าก็ตามนะเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติต่างชาติชาติไหนก็แล้วแต่นะทุกคนล้วนชอบหมดก็คือตัวละครของโกคู and เบจิต้า LR นะครับที่มันจะฟิวชั่นกันเป็นโกจิต้าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวของเบจิโต้นะครับผมอันนี้คือเบจิโต้สีแดงแล้วก็นี่คือโกจิต้าสีเขียวนะซึ่งมันสามารถยืนเล่นด้วยกันได้เนื่องจากว่า ชื่อเนี่ยไม่ได้ซ้ำกันใช่ไหมชื่อไม่ได้ซ้ำกันนะครับอันนี้เป็นโกคูแองเจิลกับเบจิต้าแองเจิลแต่ว่าอันนี้เป็นชื่อแค่โกคูร่างธรรมดาแต่ว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นร่างแองเจิล มันก็เลยสามารถเล่นด้วยกันได้แล้วลิงก์ด้วยกันได้โคตรดี นะใครหลายคนจะลองเล่นด้วยกันมาแล้วแหละว่าเป็นยังไงกันบ้างนะน่าจะรู้ได้ว่ามันลิงก์ด้วยกันได้ดีขนาดไหนนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูเหมือนกับคลิปของพวก5ปีแหละที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้ว่าเวลามันมาเล่นในลีกผู้นำเนี่ย ATK Defense 200% นะครับมันจะทำให้ตัวละครทั้ง2คนนี้เนี่ยเก่งขึ้นมามากน้อยขนาดไหน นะแน่นอนนะครับความถึกเพิ่มขึ้นความแรงเพิ่มขึ้นแต่มันจะเพิ่มให้เราเห็นเป็นตัวเลขได้ขนาดไหนกันเชียวก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็อัพลิงก์มาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลดเส้นทางเท่ากันด้วยอันนี้ 69% ลิงก์10อันนี้ก็ 69% ลิงก์10เช่นกัน ไม่น่าเชื่อว่าเบโตเวอร์ไวผมยัง ไม่ดาวลุงนะ คือหลายคนนี่คือคงได้ดาวลุงไปเยอะมากๆตั้งแต่โอ้มันก็กลับมาบ่อยในตัวเนี้ยแต่ว่าผมยังได้แค่1ทางอยู่เลย นะ กลับกันในบูฮังเนี่ยไอ้บูฮังแม่งได้โคตรเยอะแต่เบโตไม่ออกเลยออกแค่ตัวเดียว นะ อยากได้มากครับตัวนี้ถ้าปลด2ทางได้มันจะแจ่มมากนะแต่ก็1ทางเลยก่อนไม่ต้องรีบเดี๋ยวเวอร์ไว คิดว่าเวอร์ไวปีนี้น่าจะกลับมาอีกนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวไปลองเล่นในเกมจริงดีกว่า ก็จะมาเล่นในด่านของ Fighting Legend Goku นะเป็นด่านเกมยาวนะครับเพราะถ้าเป็นด่าน Red Zone ผมว่ามันจะจบไวเกินไป อยากลองเล่นอยากลองดูไปยาวๆว่าเป็นยังไงนะ damage defense อะไรก็แล้วแต่ แล้วคือเราเปิด turn มาเนี่ยสองคนนี้คืออยู่ด้วยกันจะดีมากแล้วมันอยู่ด้วยกันด้วยไงนะ เป็นอะไรที่โคตรดีเหมือนกับ5ปีครับ5ปีผมว่าพร้อมกันก็จะดีเหมือนกัน แต่ว่าไอ้5ปีมันจะแย่งกัน stack ไงแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวของโกเจต้าฉลองธนาบาตะกับเบโตเวอร์ไวอ่ะมันไม่ได้มีใครแย่งใคร stack หรืออะไร เพราะร่างต้นมันไม่ได้มีเรื่องของการ stack อะไรมาเพิ่มให้นะก็แค่โจมตีแล้วจบไปอ่ะดังนั้นใครจะตีก่อนก็ได้ใครตีก่อนตีหลังก็ได้ครับ effect passive skill คือเหมือนกันเลยก็คือมีป้องกัน damage เหมือนกัน กัน damage 30% เหมือนกันดังนั้นใครจะไปแท้งก็ได้ใครจะไปตีก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยเพราะมันยิงด้วยกันก็ได้ link skill full link อยู่แล้วเห็นไหม full link skill เลยนะ เป็นคู่ลิงก์ที่เท่มากๆนะครับตัวนี้2ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องให้เบจิโต้ไปแทงเพราะว่าศัตรูเป็นสีเหลืองนะครับเบจิโต้สีแดงก็สบายไปได้เลยโอเค นะ แล้วคือต้องบอกว่าเลยนะว่าตัวของโกยต้าเนี่ย มันจะดูถึกกว่าใช่ไหม defense 180,000ของเบจิโต้ 140,000เอง เหมือนว่าโกยต้าจะดูถึกกว่าคือมันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละที่ว่าโกยต้ามันจะดูถึกแต่เบจิโต้จะดูแรง นะถ้าเป็นในร่างแปลงร่างมันแรงเพราะเบจิโต้มันเคาน์เตอร์ธรรมดาได้มันเลย damage ห่างจากการเคาน์เตอร์นี่แหละเคาน์เตอร์มันแรงครับ แต่โกยต้ามันตีทีเดียวมันจบเลยตีเข้าสีปุ๊บจบคือข้อดีของโกยต้าหนึ่งอย่างนะโกยต้าเขียวคือมันสามารถเปลี่ยนบอลลุงให้ทีมได้ นะครับ ทำให้บางจังหวะก็เพื่อนได้เก็บไม้ตายง่ายนะครับ รวมถึงตัวเองด้วย นะความสามารถในการเปลี่ยนบอลลุงนี่ก็จริงๆคือควรมีแค่ตัวละครเดียวใน turn นะ อย่างเช่นแบบนี้ดีแล้วเพราะถ้ามีตัวละครเปลี่ยนบอลลุงอย่างน้อยแบบสัก2ตัวหรือ3ตัวไม่จะแยกกันเปลี่ยนไว้แล้วมันเปลี่ยนจะทำให้ลูกแก้วใน turn อ่ะมันพังได้ เพราะผมเคยเจอมาแล้วหลายครั้งด้วยกันกับตัวเองนี่แหละ ก็เลยคิดว่า turn อย่างเงี้ยดีนะครับ โกยต้าติด passive ในการเปลี่ยนบอลปุ๊บถือว่าดีเลยนะ damage 4,800,000นะครับแม้ตายไม่ครบ24คิ เมื่อกี้ของเบจิโต้ damage 5,500,000นะแต่ว่าเก็บ24คิมันเลยแรงกว่า ถ้าโกยต้าเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าโกยต้า stat พลังโจมตีจะน้อยกว่าหรือเปล่าหรือคิดไปเอง stat พลังโจมตี 22,000 ของเบจิโต้ น่าจะเท่ากันปะ เบจิโต้อาจจะมากกว่าเล็กน้อยเพราะของเบจิโต้นี่คือมันนั่นไงผมใส่ skill off บวก damage 400มันเลยจะดูมากกว่าเล็กน้อยแต่จริงๆก็ไม่ได้มากกว่าขนาดนั้นนะพอๆกันแต่ที่แน่นะ ที่เห็นได้ชัดก็คือเบจิโต้ defense น้อยกว่านะครับนี่แค่10,000เดียวแต่โกเจต้านี่คือ 12,000เลยนะครับเยอะมาก แต่ HP โกเจต้าก็น้อยกว่าเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากหลักๆก็ผมว่าภาพรวม stat โกเจต้าจะดูสวยกว่านะ นะ อ้าวผมลืม ผมเอาไปควางมาทำไมเนี่ย <laughs> กลัวไปควางมาทำไม ต้องขอเล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะคืออาจจะมีใครขัดใจตั้งแต่เห็นตอนแรกแล้วผมไม่ได้เอะใจตั้งแต่ตอนแรกเลยผมไม่ได้ดูอะ เบอร์หน่อยไม่เป็นไรครับ นะจะไปเจาะจงเรื่องนี้แล้วกันคือเรามาเน้นรีวิวตัวของโกเจต้ากับเบจิโต้ ผมก็ลืมดูไม่ใช่อะไร จะให้มานั่งพูดใหม่จัดทีมใหม่ก็ไม่ใช่ไงเสียเวลาเปล่าครับผม โอเคทีนี้ ที่มันแตกต่างกันในด้านการแปลงร่างของทั้งสองคนน่ะ โกเจต้ามันจะแปลงร่างได้ก็ต่อเมื่อเลือดของเรามันมากนะครับเลือดของเรามากกว่า 70% แต่ของเบจิโต้เนี่ยจะแปลงร่างได้ก็ต่อเมื่อเลือดของเบจิโต้มันต่ำ ดังนั้นคือถ้าเล่นคู่กันน่ะ สิ่งที่เราควรทำคือ เราควรจะเลือดต่ำเข้าไว้นะครับ แต่ย้ำว่าต้องเล่นคู่กันด้วยนะเล่นคู่กันแล้วให้เราเลือดต่ำพอเราเลือดต่ำปุ๊บเนี่ยแบบเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยเราสามารถแปลงร่างเบโต้มาก่อนเพื่อเอาฮิวเลือดจากเอฟเฟกต์ในการแปลงร่างของเบโต้ขึ้นมาได้ พอเบโต้ฮิวเลือดขึ้นมาปุ๊บเลือดเต็มหลอดเสร็จปุ๊บโกจิต้าก็สามารถแปลงร่างหลังตามเบโต้ได้เช่นกันเพราะได้เอฟเฟกต์ในการฮิวเลือดจากเบโต้มาอันแรกก่อนนะครับผม มันก็เลยจะเป็นการ combo แปลงร่างพร้อมกันนะถ้าเราเล่นคู่กันแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเล่นคู่กันคือเราก็โฟกัสแค่ว่าให้เราเลือดต่ำเข้าไว้ก่อนค่อยแปลงก็ได้ นะ ติดเบิร์น3 ล้านแต่ว่าไปผมลืมดู damage เลยนะว่า damage มันเท่าไหร่กันบ้างนะ คือก็ตีประมาณ5 ล้าน4 ล้านได้อยู่นะแรงขึ้นนะถือว่าแรงขึ้นเยอะนะ ตีแล้วมันติดเบิ้ลไม้ตายตามมาไม้ตายเล็กใช่ไหมมันหลัก3 ล้านกว่าได้อันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่านี่คือผมปลดแค่1ทางอ่ะ ผมไม่ได้ปลดลุงอะไรผมปลดแค่1ทางไง นะถือว่าดูตีแรงขึ้นเยอะนะแล้วเรื่องพลังป้องกันก็น่าจะแทงได้ดีด้วย มันตั้งต้นมาหลัก180,000 140,000กันใช่ไหม แล้วคือตรงนี้ก็อย่าลืมว่าเวลามันตีไม้ตายมันก็ได้ damage และ defense เพิ่มขึ้นด้วยไม่ใช่ไม่เพิ่มเพิ่มทีละ 30% ต่อการโจมตีไม้ตาย ทั้งท่าเล็กและก็ท่าใหญ่นะ ซึ่งเมื่อเราตีไม้ตายไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวของทั้งสองคนถึกขึ้นด้วย แล้วถึกที่นี่คือถึกแบบว่ามีป้องกัน damage มาแถมให้อีก 30% นะไม่ใช่แค่ว่า defense 200,000 แล้วจบนะมันก็มีตัวในการตัด damage เพิ่มด้วย นะครับ ถึงแม้จะการแค่ 30% แต่มันก็ถือว่าเยอะนะในแง่ที่ว่าตัวละครเรามี defense ประมาณหลักแบบ 200,000 อะไรเงี้ยก็ถือว่าการ damage มาช่วยตรงนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันทำให้แบบว่าตัวของทั้งสองคนนี้ถึกขึ้นมากๆเลยแหละ นะโอเค ยังเลือดไม่ต่ำกว่า 70% ดังนั้นเบรกไว้ก่อนต้องให้เบโต้เลือดต่ำไว้ไหมนะ ผมคิดว่าเนี่ยเราจะได้เลือดต่ำตรงไปโคฮังฟ้าแหละครับผมไม่ใช่อะไรเลยฮะมา โอ้ตรงนี้เสียดายโกโยต้าเขียวอดได้ไหมตายฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปโคฮัง support ช่วยก็ได้แบบนี้ไง ถูกปะล่ะไปทาง support ช่วยได้ฮะแต่ว่า defense ตั้งต้นตอนนี้ ของโกโยต้า 160,000 ของเบโต้ 130,000 ถ้าพี่ไปโคฮังของเรา support ปุ๊บเนี่ยก็น่าจะ เด้งมาเยอะอยู่ โกโยต้าจะดูถึกกว่าเยอะมากจริงนะ โอเค damage 5.4 ล้านนะครับไป ต่อยหน้ามัน ประมาณนี้ครับของเบโต้นะ แบบมี support link ด้วยกันก็ประมาณหลัก5 ล้าน5 ล้าน5 ล้าน 5 5 ล้าน 4แบบนี้ ติดเบิ้ลไม้ตาย3 ล้าน ค่าตายโอ้โห ล่างต้น damage ก็แรงถ้ามันติดเบิ้ลแล้วคีอะไรแบบนี้ damage ก็แรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แรงก็ดูดีนะ แอบดูดีมากๆเหมือนกันตอนนี้นะครับเบโต้ของเราสามารถแปลงร่างได้แล้วครับดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการแปลงร่างกันเดี๋ยวนี้แหละแต่ก่อนจะไปกันนะมาลองสรุปกันก่อนดีกว่าว่าร่างต้นเป็นยังไงกันบ้างก็เอาง่ายๆคือโกโยต้าถึกกว่าเบโต้ก็ ดูทรงเบจิโต้ที่ดีกว่าในร่างต้นคือมันจะเก็บไม้ตายได้ง่ายกว่าไงเพราะว่าไม่ต้องเก็บบอลลุงก็ได้แต่โกโจต้าเนี่ยถ้าหรือว่าโกโจต้าไม่ได้เก็บบอลลุงคือจะได้ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับผม นะเพราะว่าถือว่า ไม่ได้สุ่มเปลี่ยนบอลลุงให้มานี่คือแบบน่าจะเก็บไม้ตายลำบากอยู่แต่คงไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นโอเคมาครับแปลงร่างครับผม ปึ๊บ มา ส่งโคร่ามาเดี๋ยวนี้คาคารอต ใส่ไปเลย ถึงแม้จะเป็นแอนิเมชันเก่าก็เถอะแต่ก็ ยังดูเท่อยู่ เสียดายเบจิโต้อันนี้ไม่ได้พูดยอชชานะ อันนี้ก็คือซูเปอร์เบจิโต้มาละ ท่านผู้ชม ผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะ ตามหลักที่ผมได้คิดเอาไว้อ่ะ มันต้องแปลงร่างเสร็จปุ๊บแล้วมันฮิวขึ้นมา 70% ไงแต่นี่คือก่อนผมจะแปลงผมเลือดต่ำมากไงเบจิโต้มันไม่ได้แปลงร่างมันจะฮิวขึ้นมาเลย 100% น่ะมันไม่ใช่อ่ะ มันฮิวแค่ 50% ครึ่งหลอดดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมเลือดต่ำไปถ้าตามความเป็นจริงปกติมันต้องฮิวปุ๊บแล้วโกโจต้าจะได้แปลงร่างตามหรือว่าแม่งเอ้ยมันจะ fail ไปไหนวะเนี่ย ผมรู้วิธีแล้วว่าทำไงให้โกโจต้าแปลงร่างได้บอกเลยอันนี้ผมรีเกมใหม่นะรีเกมมาเข้า turn นี้ใหม่ คือถ้าทำอย่างทำมันสามารถทำให้โกโจต้าแปลงร่างได้ใน turn นี้นะแต่ว่ามันอาจจะต้องแยก turn กันใหม่แต่ก็ทำได้อยู่งั้นผมจะทำอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ โอ้แม่ง fail อ่ะจริงๆถ้าเราเลือดต่ำคือเราเลือดต่ำไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะมันเลือดสัก 30% หรือ 40% ก็ได้อะ 40% 50% น่ะเวลาเบจิโต้แปลงร่างมันฮิวขึ้นมาแล้วเลือดมันมากกว่า 70% อยู่แล้ว ทำให้โกโจต้าเนี่ยสามารถแปลงร่างตามได้แต่ในกรณีของผมในคลิปเนี่ยเบจิโต้ตอนก่อนจะแปลงร่างอ่ะ เลือดมีอยู่แค่ 10-20% ไงมันเลยฮิวขึ้นมาไม่เยอะพอในการที่ทำให้โกโจต้าสามารถแปลงร่างตามขึ้นมาได้ก็เลยอยากให้เห็นนะครับ ทีนี้ ผมจะทำการแก้ปัญหาโดยการให้เบจิโต้ตรงนี้นะครับเบจิโต้เขียวเนี่ยเก็บลูกแก้วเขียวเพื่อเอาฮิวขึ้นมานะ เอาฮิวขึ้นมา แล้วตามด้วยเบจิโต้ลูกแก้วแดงตรงนี้ไปเพื่อเอาฮิวขึ้นมาตามอีกครั้งหนึ่ง น่าจะมากกว่า 70% ได้หรือยังฮะฮึบ ได้แล้วโอเคทีนี้ก็โกโจต้าแปลงร่างตามได้ครับผม <laughs> โอ้โหไอ้บ้ามันใช่เรื่องไหมเนี่ยนะ มาโกโจต้าครับฟิวชั่นฮึบ โกโจต้านี่เวลาฟิวชั่นเนี่ย สิ่งที่มันดีกว่าเบจิโต้แน่นอนคือความถึกนะ ถ้าเบจิโต้เป็นทาง damage โกโจต้าไปทางสายถึกนะครับ แล้วก็มีทั้งสองคนทั้งสองคู่นี้นะฮะเวลาแปลงร่างจะมีเอฟเฟกต์ในการส่องท่าไม้ตายของศัตรูด้วยว่าศัตรูจะตีไม้ตายมาใส่ช่องไหนซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่โคตรดีที่สุดในเกมหนึ่งสิ่งเลยก็ว่าได้ แต่ turn นี้นะครับ ลิงยักษ์ไม่ได้โจมตีไม้ตายเข้ามาก็ถือว่าสบายตัวปล่อยจิตปล่อยวางได้เลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องกลัวตายอะไรทั้งนั้น นะ แล้วก็เวลาโกจิต้าแปลงร่างจะได้ไม้ตายค่อนข้างจะโคตรง่ายนะแบบ ได้คิล้นเลยแหละแล้วมันการันตีในการเปลี่ยนบอลลุงด้วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้เก็บไม้ตายง่ายขึ้นนะครับโอเค เบโต้เขียวเปิดก่อนนะครับได้ support damage ให้เพื่อนนะ อีกรอบนึงติดเบิ้ลเพิ่มดีครับผม support damage เพื่อนรัวๆ อีกรอบเปล่าไม่มีแล้ว ทีนี้เบโต้แดงผมจะแรงมากๆมา7,200,000 69% นะเว้ย7,200,000แล้วโอ้โห7,200,000แล้วได้เคาน์เตอร์บ่อยๆนี่คือแรงมากเลยนะ7,200,000แล้วเคาน์เตอร์คินี่คือแบบโคตรแรงนะเว้ยผมบอกเลยนะไม่คินี่ขนาดเคาน์เตอร์ไม่คิเคาน์เตอร์ใส่ลิงยักษ์1,500,000ส่วนโกจิต้า damage 6,600,000นะครับ อาจจะดูต่ำกว่าเบโต้เพราะว่าเบโต้มันได้แชร์ลิงก์ช่องกลางมันจะมากกว่าไงก็เลยดูดีกว่า แล้วมันแชร์ลิงก์กับไอ้นั่นด้วยมันแชร์ลิงก์กับเบโต้เขียวมันเลยได้ damage แรงขึ้นมามากกว่าโกจิต้านิดหน่อย แต่จริง damage จริงๆแล้วไม่ได้ห่างกันมาก ที่มันห่างจริงมันจะห่างจากการที่ว่าเบโต้ได้ทำการเคาน์เตอร์บ่อยๆนะครับ ในคลิปนี้เบโต้เคาน์เตอร์แค่ทีเดียวไงในตอนใน turn เนี้ยมันก็เลยดูแบบไม่ได้แรงมาก แต่ความเป็นจริงถ้าจะทำให้ damage เบโต้มันแรงจริงอ่ะต้องให้เบโต้ไปโดนเคาน์เตอร์ธรรมดาบ่อยๆ ถ้าเบโต้ได้สะท้อนเคาน์เตอร์เตะยอดหน้าหลายครั้งด้วยกันนะ ขนาดเมื่อกี้เตะทีเดียวเตะไป1,500,000เตะแบบไม่คิด้วยย้ำว่าไม่คิ คุณก็รู้ว่าความแตกต่างระหว่างการเคาน์เตอร์กับคิและไม่คิมันต่างกันมากขนาดไหนเว้ย ขนาดไม่คินี่คือเคาน์เตอร์เข้าไป1,500,000ถ้า critical จะขนาดไหนละกัน ถ้าคิมันจะขนาดไหนล่ะผมจะให้เบโต้เล่นช่อง2นะครับถึงแม้จะโดนไม้ตายเข้ามาช่อง2ก็ตามแต่ว่าผมจะยอมโดนคิดว่าผมจะไม่น่าถึงตาย ไม่น่าจะถึงตายแต่แค่เกือบนะครับ งั้นผมจะใช้เทมกันไปก่อน <laughs> กลัวตายอย่างเดียวง่ายๆคือกูกลัวตายอย่างเดียวแหละนะไม่ต้องแถละนะโอเค ซึ่งจริงๆอ่ะประสิทธิภาพในการให้เบโต้เคาน์เตอร์แรงๆก็ควรจะทำอย่างนี้นะครับควรจะให้เบโต้เคาน์เตอร์ไม้ตายตอนที่ว่าเบโต้ตีไม้ตายไปแล้ว เพราะเวลาเบโต้ตีไม้ตายครับเอฟเฟกต์ไม้ตายมันบวก damage เพิ่มขึ้นไง ทำให้เวลามันบวก damage เพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ย damage หลังจากการเคาน์เตอร์อ่ะมันจะแรงนะครับผม ก็เลยควรให้เบโต้ไปตีไม้ตายก่อนค่อยเคาน์เตอร์นะถ้าให้เบโต้เราไปเคาน์เตอร์ตอนที่ว่ายังไม่ได้ตีไม้ตายมันจะเคาน์เตอร์เบากว่าเคาน์เตอร์ตอนที่ว่าตีไม้ตายไปแล้วนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับผม โอเค อันนี้มาเบโต้ของเราน่าจะ damage เท่ากันนะเพราะว่าเราก็ full link เหมือนเมื่อกี้เลย full link มี support เหมือนกันเด๊ะๆหน้า7,200,000เหมือนเดิมนี่ แต่รอบนี้แหละถ้าเราได้เคาน์เตอร์สัก 2-3 ทีแล้วมันเป็น critical เลยนะ คุณจะเห็นได้เลยว่า damage ที่จะทำใส่ศัตรูเนี่ยมันแรงมากๆขอคิได้ไหมเคาน์เตอร์คิ เคาน์เตอร์คิหน่อยเหอะเบโต้โชว์หน่อย ไม้ตายอันนี้เคาน์เตอร์ไม่ได้ครับต้องยอมเจ็บตัวกันหน่อยแต่ไม่น่าเข้าเรามี item กัน damage อยู่แล้ว มาเคาน์เตอร์คิเคาน์เตอร์คินั่นแหละเคาน์เตอร์คินะครับ เคาน์เตอร์คิ3.5 ล้านนี่คือความโหดร้ายของเบโต้นะ ดูความแตกต่างดิเคาน์เตอร์ไม่คิ1.3 ล้านเคาน์เตอร์คิ3.5 ล้าน มันเลยแตกต่างกันแบบบ้าคลั่งห่างชั้นมากๆแล้วคิดภาพสมมติแบบศัตรู มันรวมใจพร้อมใจกันตีแบบตีธรรมดาใส่แต่เบโต้อะ ตีธรรมดามาสัก 5-6 ทีแล้วเบโต้เคาน์เตอร์ 5-6 รอบแบบนั้นน่ะ 5-6 รอบนั้นเป็นการตีแบบ critical แบบส่วนหนึ่งเลยอ่ะมันเป็น damage ที่แรงมากๆครับ แรงแบบแรงมากๆมันเลยเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าทำไมเบโต้ damage มันจะดูแรงกว่าเพราะมันสามารถทำ damage จากการเคาน์เตอร์ได้นะครับ ส่วนโกจิต้าก็จะถึกมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ตีเข้าสีได้ชัวร์มากกว่าในการที่จะทำการโจมตีเข้าศัตรูได้ก็จะชัวร์กว่า นะเพราะมันตีเข้าสีนะครับ ทีนี้ผมเล่นแยก turn แล้ว <laughs> เล่นแยก turn เรียบร้อยนะ damage อาจจะเบากว่านะครับแล้วก็ไม่ได้มี support เท่า turn เมื่อกี้ของเบโต้น่าจะประมาณหลัก5ล้านกว่าๆป่ะ5.7 ล้านถือว่าแรงอยู่นะ5.7 ล้านตีเข้าสีนะกัน damage ด้วยเปลี่ยนบอลลูนให้ทีมได้ด้วย นะ Soul Punisher ครับ ปึ๊บ critical โคตรสูงติดระเบิดตายไปเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปของเบโต้และโกเจต้าตัวที่มันเล่นคู่กันนะครับคลิปนี้ผมยอมรับว่าผมอาจจะได้โชว์เบโต้มากกว่านะ เพราะเบโต้มันได้เคาน์เตอร์ไงมันเลยดูดีดูแรงมากกว่า แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ห่างกันมากคือ ผมไม่รู้ว่าใครคิดยังไงอ่ะ มันดีกันคนละแบบนะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครเว้ย จริงที่ว่าเบโต้มัน damage แรงกว่ามากก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นที่ยืนยันว่าเบโต้จะเก่งกว่าโกเจต้าคือบางจังหวะการแทงก็สำคัญใช่ไหมล่ะคือบางทีเบโต้มันก็บางเกินไปครับบางทีมันก็แบบ ใครจะไปรู้มันก็ คือศัตรูตีธรรมดามันใส่เบโต้น้อยครั้งมากๆเงี้ยเบโต้ก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ damage เบโต้ก็ไม่ได้แรงนะครับมันก็ อยู่ที่จังหวะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันมาจากจังหวะของการเล่นมากกว่าว่า จังหวะนั้นจะเป็นยังไงนะครับมันอยู่ที่ timing จังหวะนะ ถ้าจังหวะอย่างนี้เนี่ยตัวละครนี้อาจจะดีกว่าถ้าจังหวะแบบนี้ตัวละครนี้อาจจะดีกว่าเช่นกันก็แล้วแต่ timing กันไป นะ อย่างนั้นเนี่ยมา สุดท้ายในการโชว์เบโต้รอบนี้ ติดเบิ้ลขอติดเบิ้ลไม่ตาย3ทีได้ไหมตีไม่ตาย3รอบอีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้โห ผมบอกเลยว่า damage เบโต้จะแรงกว่าเมื่อกี้ แน่นอนหรือเปล่าแรงกว่าปะ แรงกว่าดิ ไม่แรงอ่ะเราขาดลิงก์ LR เราขาดลิงก์สำคัญนะ มันเลยเบากว่านี่ขนาดมี support 2ตัวนะ นะดูเบากว่าเลยอะติดเบิ้ลธรรมดา1.9 ล้านโอ้โห เคาน์เตอร์คีฮะ เคาน์เตอร์คี3 ล้านโอ้โหแม่งแรงจริง แรงจริงเว้ยบอกเลยว่าแรงจริงเคาน์เตอร์คีมันแรงจริงของเบโต้อะนะประมาณนี้ครับก็อย่างที่ผมไม่บอกไปเนาะว่าการเคาน์เตอร์ของเบโต้มันเป็นปีศาจจริงๆนั่นแหละ นะ ก็ ประมาณนี้ครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครทั้งสองคนนี้นะ มาลองคอมเมนต์กันได้ว่าเนี่ยมันอยู่ในทีม 200% แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็ตามนี้เลยครับค่อนข้างจะดุเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่อง damage ของเบจิโต้นี่ดุมากๆไม่รู้มันจะโกรธใครเคาน์เตอร์แบบคิเตะแค่3ล้าน3ล้าน3ล้านนี่แรงมากนะแล้วโกคู regen รับแบบ แทบหน้าบูดหน้าเบี้ยวอะโดนเตะหน้าเบี้ยวเลยอะนะโคตรแรงนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย